สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกุ้งออโต้ซาว สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตาม160คนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ในรถ ซึ่งเป็นรถ Isuzu Van นะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อย่างนี้ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง วันนี้นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมได้หาไมค์ไม่เจอนะครับไมค์สายนะครับ ก็ใช้ไมค์ลำโพงไปชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะว่าของมันเยอะหาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าอยู่ช่วงไหนครับอีกอย่างหนึ่งก็ต้องรีบทำคลิปครับเพราะว่า ลูกค้านะครับลูกค้าก็คือรถคันนี้เป็นรถญาติกันนะครับก็เขาเอามาให้ทำ เครื่องเสียงให้นะครับติดตั้งเครื่องเสียงให้เดินระบบให้นะครับชุดนี้เป็นชุดเล็กมากเป็นรถญาติกันนะครับ ก็เลยต้องรีบถ่าย ตอนเช้าเลยเวลานี้ก็น่าจะเป็นเวลา6 โมงกว่า7 โมงโดยประมาณนะครับ ต้องรีบถ่ายครับเพราะว่าเขาจะมารถ8 โมง นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จผมต้องไปทำอย่างอื่นอีกครับ เพราะว่า 2-3 วันนี้ยุ่งมาก ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับคนไหนที่ติดตามไว้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเพราะว่า อาจจะเป็น ประโยชน์ต่อท่านและคนอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ อยากทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับใครที่ชอบ ชื่นชอบนะครับ เรื่องเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ส่วนไหนยังไงอะไรยังไงยังครับ ที่การทำการติดตั้งหรือทำการ วางระบบยังไงก็ เผื่อจะได้มือใหม่ๆนะครับจะได้ ศึกษาหรือว่าได้ดูเป็นแบบอย่างนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแค่ พอทำได้ครับ ส่วนคันนี้นะครับขอชี้แจงก่อนว่าจะมี power card AB นะครับ card AB 4 channel 1 ตัวแล้วก็ sub box เป็น รุ่น CCE นะครับ sub box 1ตัว 10 นิ้วนะครับ แล้วก็มีลำโพง บอกกันว่าคันนี้นะครับไม่มีลำโพงประตูนะครับไม่มีลำโพงประตูรุ่นนี้ไม่มีลำโพงประตู รู้สึกว่าจะเป็น Isuzu ปี 93 หรือยังไงนี่ครับที่ผมพอรู้มานะครับ Isuzu นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ครับผมนี่นะครับเป็นประตูหลังนะครับ จะไม่มีดอกลำโพงนะครับ รุ่นนี้ไม่มีดอกลำโพง ส่วนนี้จะเป็นประตูหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่มี ประตูไม่มีลำโพงนะครับไม่ใช่ไม่มีประตูนะไม่มีลำโพง ตอนแรกผมคิดว่า ตอนที่ลูกค้าเล่าให้ผมฟังว่าเป็นรถ Isuzu ผมก็ไม่รู้เป็นรถแบบไหนนะครับนึกว่ามี ประตูปกติจะมีประตูอยู่ตรงนี้นะครับมีประตูอีกแก ลำโพง อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีลำโพงแบบไหนยังไงนะครับ พอได้เห็นรถจริงๆแล้วก็รู้ว่า เขาไม่มีลำโพงในประตูนะครับจะมีลำโพงอยู่แค่ด้านนี้ครับ ด้านนี้ครับตรงนี้เป็นลำโพงนะครับตรงนี้เป็นลำโพง สองข้างนะครับ เป็นลำโพงสองข้างสี่ประตูไม่มี ลำโพงเลยครับผม ครับ ก็ ไม่มี ลำโพงที่ประตูนะครับ ทีนี้ผมดูแล้วก็ต้องใส่ลำโพงที่เดิมนะครับ ต้องใส่ลำโพงที่เดิม ต้องใส่ลำโพงที่เดิมก็เลยดูว่าต้องใส่ลำโพง4นิ้วนะครับผมได้ใส่ลำโพง4นิ้วแกนรวม ไป1คู่นะครับแล้วก็ เสริมด้วย tweeter 2นิ้วนะครับ tweeter 2นิ้ว ก็อีก1คู่ เอ๊ะผมพูดผิดหรือเปล่า แกนรวม4นิ้ว1คู่แล้วก็ tweeter 2นิ้ว1คู่นะครับแล้วก็ได้เพิ่ม pre นะครับ pre ตัวนี้เป็น pre ของแพลตินัม pre หลอดนะครับ ได้ใส่ให้เขาไป1ตัวนะครับ ครับผมก็ ก่อน ก่อนที่จะ ไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่ติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ถ้าเรา ดูของแล้วนะครับ ว่าติดตั้งอะไรยังไงนะครับเดี๋ยว ได้เวลา สัก8 โมงนะครับเดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีประมาณสัก8 โมงเดี๋ยวลูกค้ามานะครับเราก็จะมาบอกลูกค้าว่าวิธีการใช้ยังไงนะครับ คนนี้เขาเป็นผู้หญิงนะครับเขา จะไม่ค่อย ยังไม่เคยติดตั้งเครื่องเสียงมานะครับเขาก็เลยอาจจะยังใช้ไม่ค่อยถูกนะครับแต่เราก็จะได้แนะนำว่าเวลาเปิดเวลา ปิดนะครับเวลาการปรับจูนอะไรเงี้ยปรับแต่งเสียงแล้วแต่ครับว่าเขาจะปรับไหนเดี๋ยวเราก็บอกเขาไปนะครับ ว่าทำยังไงเสียงยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวไปดูก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปเลยครับ ครับผม นี่นะครับก็ มันอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ นี่ครับ PM Platinum ปีหลอดนะครับตัวนี้ แล้วก็มีลำโพง อยู่ด้านนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ลำโพงแกนรวม4 นิ้วนะครับแล้วก็มีข้างบนนี่ครับ เห็นอยู่เล็กๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับ นี่ครับนี่ เลย จุดนี้นะครับผมอาจจะถ่ายไม่ถนัดนะครับเพราะว่า เฉพาะลำพังตัวเองก็ขึ้นลงรถลำบากแล้วนะครับนี่ครับ อาจภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เป็น tweeter 2 นิ้วนะครับ1 คู่ ครับแล้วก็มี Class AB 4 Channel นะครับ1ตัวนะครับ เพื่อขับ แกนรวม4 นิ้ว1คู่กับ tweeter 2 นิ้ว1คู่นะครับ แล้วก็มาดู sub box ครับ sub box ผมก็วางไว้ใต้เบาะนี้ครับ นะครับเป็น sub box 10 นิ้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยภายในนะครับ ภายในกล่องของที่ ไว้ลำโพงแกนรวม4 นิ้วเนี่ยปกติมันพื้นที่มันจะโล่งๆนะครับ ทางลูกค้าก็เลยถามว่าคู่เดียวมันจะดังไหมครับ ผมบอกว่าถ้าใส่ปกตินะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากจะใส่ถ้าใครมีรถรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำนิดนึง แต่ว่ามันก็ต้อง เสียเวลาสักหน่อยครับ เพื่อแต่งกล่องเสียงให้มันนะครับแต่งกล่องเสียงให้กับดอกลำโพงขนาด4นิ้วนะครับ เพื่อให้มีพละกำลังหรือทำงาน ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่เห็นดอกนะครับ อาจจะเห็นไม่เห็นด้วย เพราะว่ามองในกล้องก็ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดให้ดู นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการใส่ไปแล้วนะครับ ก็คือ ทำให้เสียง ลำโพงน่ะได้ทำงานโดยประสิทธิภาพให้มัน มีกำลังเสียงได้ดังขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับทำกล่องแต่งใส่ที่ ด้านหลังของดอกลำโพงนะครับ เพื่อจะช่วยให้ เสียงของลำโพงได้ดันออกมาด้านหน้าได้มากที่สุดนะครับ มันก็จะดังขึ้นครับ นะครับ จะดังขึ้นอีก เยอะเลยนะครับ ก็เป็นความรู้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครมีรถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำ ดอก4นิ้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องไป สำหรับคนที่ไม่อยากเจาะนะครับ ไม่อยากเจาะไม่อยากทำอะไรเกี่ยวกับประตูนะครับ ไม่อยากทำอะไรเกี่ยวกับประตูนะครับ ไม่อยากเจาะประตูไม่อยากทำอะไรนะครับ แค่ฟังนิ่มๆในรถนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเล็กครับ เล็กมากนะครับ เพราะว่าไม่มีลำโพง6นิ้วก็มี พื้นๆก็มี4นิ้วนะ มี4นิ้ว1คู่ แล้วก็ class AB 4 Channel 1ตัว แล้วก็ sub box นะครับ ปกติจะเป็น1ตัวนะครับ แล้วก็ class AB 1 Channel class AB 4 Channel 1ตัว แล้วก็6นิ้ว2คู่นะครับถ้ามี4ประตูนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ปี1ตัวนะครับ ก็เป็นชุดเล็ก sub box นะครับ ฟังในรถนะครับ แต่ว่าผมได้ลอง test ไปคร่าวๆนะครับ ตอนที่ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ เสียงก็ ลอยออกนอกรถเหมือนกันนะครับ ก็มีเสียงออกไปบ้างเหมือนกัน ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ งั้นก็เดี๋ยวเรา ไป รอตอน test เลยแล้วกันก่อนตอนลูกค้ามานะครับ เราจะได้เปิดให้ลูกค้าฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับผมครับก็ ลูกค้าได้มาพอดีนะครับตอนช่วงนี้ก็น่าจะ8 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับว่า วิธีการใช้ยังไงเนาะ โอเคครับ นะปิดตัวนั้นก่อน
ตัวนี้ใช่ไหม
ปิด ทีนี้ครับก็ มีสวิตช์ตัวนี้ แล้วผมจะแนะนำใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
เปิดสวิตช์ตัวเนี้ย
อืม
เป็นสวิตช์ที่ควบคุมทั้ง sub box แล้วก็ power แล้วก็ preamp
อืม
เป็นpreamp ตัวนี้แล้วก็ เครื่องเล่น ทั้งหมดเลยเป็นตัวนี้ตัวเดียว
อืม
ครับผมเปิดตัวนี้ปั๊บ pre ก็จะติด pre ก็จะทำงาน แล้วก็ เครื่องเล่นก็ทำงานเหมือนกัน แต่ว่าต้องเปิดเครื่องเล่นตัวนี้ไฟถึงจะติดนะติดแล้ว ครับผม ส่วนสายตัวนี้ก็เป็นสายเสียบโทรศัพท์ สายเสียบโทรศัพท์นะครับแล้วก็ ถ้ามีสาย AUX ก็เสียบตัวนี้ได้เลย เหมือนกันที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ครับผม เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะ แต่ว่าเพลง ไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์ ไม่น่านะครับใช้คำว่าไม่น่า <laughs> FM Dit USB อ่ะเอา USB ก่อน แต่เสียงตัวนี้ไม่ค่อยดี เสียงมันดัง แตกๆนิดๆ
อันนี้ FM ใช่ไหม
ไม่ใช่
อยากโดนช้อนแกง
USB
มันน่าจะไปเปิดเป็นเหรอวะ
เบสเดี๋ยวเลือกตัวเนี้ย
เอาใจ SC ไทยรถแห่และกันจ้ะ
แล้วเราหมุนหาอะไรไหม
ไม่ต้องหมุน
สวัสดีค่ะหนูแจ็คแมคโค
ครับ
มันจะมีของมันอย่างเงี้ยเหรอ
อยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนไทยอะไรไปเข้าโรงพยาบาลเฮ้ยอยากขาดในงานบวชปฏิตึงก็มารับกู1669ก็มารับกูสิเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากประสาทก็มาปั่นกันหน่อย
ใช่
คนโสดยกไว้ยกไว้คนโสดยกไว้
สำหรับตัวนี้ก็เป็นแบบ เป็นเพิ่มเสียง
ตัวนั้นเพิ่มเสียงใช่ไหม
แล้วก็เบาเสียงใช่
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวผมปรับไปก็ ใช้ได้ปกติจะไปปรับก็ได้เนี่ยมันบิดได้ ครับผมมันปรับได้อันนี้ก็เป็นวอลลุ่มเหมือนกันเป็นวอลลุ่มเหมือนกันสองตัวนี้
เปียกเพียงสาวบางโพ
สาวบางโพ
เอว
อันนี้ไม่เกี่ยวแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมเกี่ยวไหม
เกี่ยว
อ๋อเพลงแฟลชไดรฟ์ใช่ไหม
ใช่ครับ พอชักแฟลชไดรฟ์ออกมันก็จะดับมันก็จะเป็นขึ้นเป็น FM FM แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีคลื่นหรือเปล่า
ไม่มีมั้งไม่มีเสา
มันก็หาไปไม่มันไม่มีคลื่นให้รับมันก็
อืม
นี่หยุดละ
อืม
ไม่มีเสียง
อืม ถ้าจะเสียบแฟลชไดรฟ์ก็เข้าโทรศัพท์
ใช่ถ้าอยากฟังวิทยุมันต้องไล่สายขึ้นไปให้มันจากสายขึ้นไปนู่น
โอ้ไม่ต้องหรอก น้าเอาแค่ฟังพระฟังเทศน์ฟังธรรมให้แม่ยานางนั่นแหละเช้าเช้า
อ่า
เดี๋ยวน้าจะไปไอ้นี่อีกอันนึงไลฟ์อะไรอ่ะเนี่ยใจ อันเนี้ยแฟลชไดรฟ์อ่ะไปซื้ออีกอันหนึ่งให้หมูมันทำ
อ่า อ่า
อืม ธรรมะธรรมโม
อ่า อ่า ดังอันเนี้ย
จะ
เอาแฟลชไดรฟ์
วิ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 อยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง
อยากเข้าโรงพยาบาล
เอาใจ SC ไทยและแท้และกันจ้ะ
นี่คือ sub box
ฮะฮะฮะ
sub box
สวัสดีค่ะหนูแจ็คแมคโคอยากจะโดนก็อยากโดนช้อนแกงอยากโดนใคร
ดังอยู่นะ
ดัง
อะไรไปเข้าโรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากขาดในงานบวชพอได้ตึงก็มารับกู 1669
ไอ้ตึ้งตึ้งตัวไหนตัวไหนที่ดัง
ตัวใต้เบาะ
ก็มารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาต
เหรออ๋ออยู่ใต้เบาะเหรอ
ใช่
เฮ้ยอยากประสาทก็มาปั่นเลย
เอ็งไม่เอาไว้ข้างๆอ่ะ ไว้ไม่ได้เหรอ
ไว้ไม่ได้
คนโสดยกไว้ยกไว้คนโสดยกไว้
ไว้ใต้เบาะได้อย่างเดียว
เหรอ ไว้ใต้เบาะเลยเหรอ กระเทือนหมด <laughs> นะน้านึกว่าเองจะเอาไว้แถว
ยุกองหน้ากลมผมยาวจ้อง
ข้างหลังตรงแถวแถวเนี้ยน้านึกว่าเองจะเอาไว้ตรงแถวแถวนี้นะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแถวข้างๆสองข้างอ่ะมันจะได้ดังไง
อ๋อ
เออ
อันนี้เอาไว้ใต้เบาะครับ
เหรอ
ครับมันก็ดังเหมือนกันมันก็ดังทั่วรถ
เหรอ
ครับดังออกมานอกรถนี่แหละ
เหรอ
ครับ แต่อยู่ที่เราว่าเราจะเปิดไม่เปิดเท่านั้นเอง
อืม
ถ้าเราไม่เปิดก็ได้เราก็ปิดก็ได้อย่างเงี้ยเราก็เปิดเสียงกลางอย่างเดียวก็ได้
ไม่น่าเลยมันหลงรักสาว
แล้วถ้าเกิดเปิด
ขอดูหลังสาว
บางโพสาวบาง
ลำโพงเราเปิดตัวไหนอ่ะ
เปิดลำโพงก็มีตัวนี้ครับ
อืม
มีตัวนี้กับ
ที่ว่าดังตึ้งตึ้งอ่ะ
ตัวนี้หนึ่งสองสามตัวที่สาม
อืม
ครับ
ลองเปิดดิ เออก็ดังอยู่เนอะ
ตัวที่สาม
อืม
เดี๋ยวผมจะเปิด
สวยไป
ลองเสียงให้ดูแล้วกัน
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งเลยมาเปรียบเทียบสาวบางโพ
เออเออเออ
ซาบางโพ ซาบางโพ
วัดสะโพกอกแม่เอ
เออก็ดังดีเนี่ย
โอ้ยขอดูเอวหน่อยแล้ว
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆสาวบางโพแล้วมันโก้จริงๆ
เอาแรงกว่านี้ สาวบางโพนะมันโดนจริง
แค่นี้ก็พอ
โซโล่ ยุยุ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
โอ้ถ้าติดไว้ข้างหลังอะดีเลยเนี่ยนะว่าเนาะลำโพงมันออกข้างหลังไง
ๆอยากเข้าโรงพยาบาลอยากกินข้าวต้มโรงพยาบาล
อ่า
เออเนี่ยสองข้างเนี่ยติดไม่ได้ใช่ไหม
เอาแท้ดิ
ไม่ได้
เหรอ
อยากโดนช้อนแกง
เพ
วิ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 
ราะพวกนี้มันต้องการแบบว่า ให้อยู่พื้นที่แคบๆใช่
เหรอแล้วมันถึงจะดังใช่ไหมอืมนึกว่าติด
ใช่ ถ้าปล่อยไปวางไว้โล่งๆไม่ดัง
เดี๋ยวก่อนนะไอของเก่าเขามันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อน
ใช่
มันไม่มีที่ใส่เหรอ
มันไม่มีที่ใส่
เออ
มันไม่มีที่ใส่ข้างหลังครับ มันโล่งครับ
อันนี้คืออะไร น้าไม่เคยดูเนี่ย
เป็นที่วางอะไรไอ้นี่เปล่าไอ้
อ่ะแล้วของเก่าเขาติดไว้ยังไงวะลำโพง
ทำเป็นตู้เลยน่าจะทำเป็นตู้อ่ะ
เหรอ
ใช่เพราะว่ามัน
แม่มันถอดออกก็อย่างนั้นเนี่ย
วางได้วางเป็นตู้เลยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ใช่
ทำไมงั้นก็ไม่ต้องมานั้นเราก็มาติดแค่นี้เดียวต่อเข้าลำโพงเขาเลย
อ๋อ
ตอนแรกเขาบอกว่า มันใช้ได้หมดแค่ต่อสาย
อ๋อ
เนี่ยน้าไปเอาช้าไงเขาก็เลยถอดออก
อืม ครับ
แต่นี่มาจากมาก็ยังไงน่ะมาก็อันนี้เหรอ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมอันนี้ตอนแรกก็จะมาต่อรองให้น้าไง
อ๋ออันนี้มันสายเก่าใช่ไหม
ไม่สายเก่าหรอกสายที่ผมใส่ใหม่ๆนี่แหละ
เหรอ
ใส่ใหม่ๆเพิ่งใส่เมื่อเช้านี้เอง
เออ
เพื่อจะเอามาลองไงน้าไม่ได้เอาโทรศัพท์มาผมก็เลยไม่ได้ลอง
ก็ไม่ได้เอาลืมอ่ะวางอยู่นู่นสองเครื่อง
ครับผมเพราะว่าเครื่องนี้ผมลองไม่ได้เพราะเครื่องนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ ครับ
แต่ข้างหน้าเราไม่ได้ทำให้น้าใช่ไหม
มันทำ ไม่ตะกอนไม่น่าจะมีที่ดึงมั้ง เห็นไหมนิดนึง ตรงหน้าตรงนั้นอะตรงฝากระโปรง
แปะให้น้าแล้วเหรอ
แตะแล้ว
เอามาอยู่เนี่ย
เออ
แล้วมันมันก็อยู่ป่านนี้แหละ
เออ
ก็ยังดีนะว่าจะไปเปลี่ยนอยู่
อืม ก็ใช้ได้อยู่
หน่อยนึงเดี๋ยวให้ช่างที่บ้านดึงก็ได้
เออ
สั่งให้ทำอ่ะ มีที่ดึงอยู่
นะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย <laughs> บ๊ายบายหน่อยก็ได้บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs> ครับผมนี่ก็เป็นรถลูกค้านะครับเมื่อกี้ก็ร้องเสียงไปละนิดๆหน่อยๆ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
มาเดี๋ยวนะจะบอกอย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้นะคะอยู่ที่อะไรวะ
วัดสุวรรณ
วัดสุวรรณ
อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี
อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับผม <laughs> ครับผมโอเคครับ